สวัสดีครับวันนี้ง่ายๆสไตล์ลุงนัสนะฮะจากช่องง่ายๆสไตล์ลุงนัสก็จะมาทำ ลาบนะลาบ เราจะทำแบบลาบคนภาคกลางนะลุงนัสเป็นคนชาวกรุงเทพแต่ก็ดัดแปลงมาจากลาบของภาคพี่น้อง ภาคอีสานนะฮะ นะฮะก็ไปซื้อนี่เลยเขาคั่วมาเขากำลังคั่วใหม่ๆนะฮะก็มีเจ้าที่คั่วใหม่ๆอยู่นะฮะเขาขายให้พี่น้องชาวอีสาน แล้วก็มีหอมแดงนะฮะเอามาซอยๆสักหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีต้นหอมซอยๆแล้วก็ผักชี ซอยๆนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เราทำตามกันแล้วก็จะทำเป็นนะฮะแต่พี่น้องชาวภาคอีสานเขาจะใส่ปลาร้าเนาะแต่ว่าอันนี้ผม ยังไม่ใส่ปลาร้านะฮะก็อันนี้ ก็คือหมูบดนะฮะหมูบดนะครับผม เพื่อจะเอามาทำลาบนะฮะ แล้วก็มีมะนาวแต่ขาดเสียไม่ได้ก็คือพริกป่นพริกป่นนี้ก็คั่วใหม่ๆนะจริงร้านนี้แล้วเขาเป็นร้านขายเนี่ย ขายประเภทอะไรล่ะเนี่ยพริกป่นข้าวคั่วเนี่ยแต่ก็ทำใหม่ๆนะฮะ เนี่ยแล้วก็ตั้งไฟไปนะฮะแต่ผมขอใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาหมูเนี่ย ลงไปคลุกคลุกเคล้านะฮะเรียกว่าหมูไปผัดกับน้ำมันนะฮะให้หมูสุกนะฮะ เพราะว่าดัดแปลงมาจาก อาหารทาง ของพี่น้อง ภาคอีสานนะฮะ นะแล้วก็เอาหมูเข้าไปคลุกเคล้าให้สุกนะคือเอาหมูไปผัดน้ำมันให้สุกนะฮะ แต่จริงๆแล้วเขาจะใส่น้ำกับข้าวคั่วลงไปเลยทีเดียวก็ได้นะฮะ แต่แม่ค้าแม่ค้าแนะนำมาบอกว่าข้าวคั่วใหม่ทำใหม่เลยเนี่ย พริกก็ใหม่นะไม่จำเป็นนะฮะถ้าไม่ไม่ใส่ก็ได้นะฮะ คือไม่ใส่ลงไปผัดก็ได้เพราะว่าของใหม่ไม่ใช่ของค้างนะ แล้วผมก็จะเอาหอมที่เราซอยๆไว้นะฮะ ใส่ลงไปนะครับผมเนี่ยนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะกลิ่นก็จะเริ่มหอมหวนรันจวนใจขึ้นมาแล้ว หอมผัดหมูตอนนี้ <laughs> มิใช่ ทำตามมาแล้วกันนะฮะ นะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใส่อ่าผักชีนะฮะ ใส่ผักชีลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่ อ่าต้นหอมก็คือใส่ต้นหอมผักชีสรุปแว่เอ้ยสรุปว่า <laughs> ใส่ต้นหอมผักชีเราต้องคลายเครียดกันนิดหน่อยนะ แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ หรือใบสะระแหน่ลงไปพี่น้องชาวอีสานเรียกอะไรไม่รู้ละใบสะระแหน่เรียกอะไรนะ แต่ผมไม่รู้นะ <laughs> รู้แต่ใบอะไรนะแมงลักอย่างเดียวเรียกผักผักอีตู้อ่าใบแมงลักแต่นี่ไม่เกี่ยว <laughs> ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะฮะคลุกเคล้าเข้าไปนะให้เข้ากันนะฮะ ถึงตอนนี้ท่านสามารถปรุงอะไรก็ได้นี่ผมใส่พริกลงไปแล้วนะฮะใส่พริกลงไป ท่านใส่ได้หมดเลยนะฮะเครื่องปรุงอะชอบอะไรก็ใส่มันลงไปแต่นี่หลักๆคือผมใส่พริกลงไปนะครับผมเนี่ยนะฮะ ใส่พริกลงไปแล้วชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดอันนี้พริกเขาก็บอกว่า อ่าเขาทำมาใหม่ๆเขาเป็นร้านขายส่งรู้จักกันนะฮะ แล้วก็ข้าวคั่วเนี่ยเขาก็คั่วใหม่ๆนะฮะ คั่วใหม่ๆเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใส่ ข้าวคั่วลงไปนะเนี่ยข้าวคั่วโรยลงไปข้าวคั่วก็ไม่ได้แพงนะถุงนี้สิบบาทเองอะนะ ไม่ได้แพงเลยแต่ก่อนนี้ผมทำเองรับประทานเองเนี่ย ผมใช้ข้าวเหนียวเนี่ย แล้วก็มาตำเป็นข้าวคั่วนี่เสร็จแล้วนะฮะนี่มีมีใบสะระแหน่ผมโชว์ไว้แต่จริงๆแล้วมันมีเอ่อ ผักหลายชนิดนะฮะแต่มันอยู่ในตู้เย็นนะฮะยังไม่ได้เอาออกมาตอนนี้เรา ให้ดูการทำอย่างเดียวนะคือทำ ลาบเท่านั้นเองนะฮะใครทำตามหรือใครไม่ค่อยทานปลาร้าก็สามารถทำได้วันนี้ลุงลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับผมโชคดีครับ